วันนี้นะครับเราอยู่กันที่หัวหินนะครับอยู่กับหมอลักษณ์นะคะหมอลักษณ์เป็นเป็นแพทย์อะไรคะ
สวัสดีค่ะ เป็นรังสีแพทย์ค่ะ
หมอรังสีนะคลินิกอยู่นั่นค่ะนะ
ทีนี้นะ
แล้ววันนี้ก็คือเรามากินข้าวด้วยกันนะคะนี่คือสิ่งที่พี่หมอกินนะเว้ยพิเศษสองจานกินอย่างนี้วันละสี่มื้อและนี่คือกินแค่นี้เดี๋ยวหลังกินเสร็จเรามาดูกันว่าเราไปอัลตราซาวด์เป็นหมอรังสีใช่ไหมอัลตราซาวด์ตับ่เลยแล้วดูว่าเรามีไขมันพอกตับหรือเปล่า
ใช
Soon after.
บอกแล้วว่ากินหมดจริงนี่ดูเขาก่อน คนกินมันต้องกินให้เรียบร้อย
หมดเกลี้ยงค่ะ สองจาน ช็อกมาก
มันจะไปยากอะไรแค่สองจานเอง
แม่ค้าบอกว่านึกว่าจะมีมาอีกคนนึง
เห็นใครตามติดมาเหรอ <laughs> ไม่ได้นะ
<laughs>
พี่แจ็คครับมีคนตามมาอีกคนครับ ไม่ได้ไม่ได้ถึงแล้ว ด็อกเตอร์รักนะหมอรักทำได้ทุกอย่างเลย
อัลตราซาวด์วินิจฉัยโรคความงามค่ะ แล้วก็โรคทั่วไปได้ด้วยค่ะ
คิดว่าคนทั่วไปรู้ไหมว่าอัลตราซาวด์คืออะไรไม่รู้หรอกเออหมอแล้วขยันทำคลิปหน่อยไปโตนใครครับคุณหมอ
<laughs> ไปค่ะ
ตอนนี้กำลังอัลตราซาวด์ครับมามาดูจอใกล้ๆนะครับผมอ่าเอากล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลย
อุ้ยนี่เจอบางอย่างแล้วค่ะพี่โอ๊ต
อุ๊ยอะไรดำๆอ่ะ
อันนี้เป็น เนื้อตับปกตินะคะ สีเรียบเนียนดีค่ะ
อ่า
ก็ตรงกลมๆดำๆตรงนี้นะคะ ก็คือถุงน้ำ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยขึ้นอัลตราซาวด์สามารถผ่านไปได้ง่ายค่ะ มันก็เลยจะเห็นเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ
ว้ายอย่างนี้อันตรายไหม
อ่าถ้าเป็นถุงน้ำสีดำๆขอบเขตดีแบบนี้ ไม่มีแคลเซียมอยู่ข้างๆ
อ่าแคลเซียมจะเป็นยังไงถ้าเป็นถ้ามีแคลเซียมเป็นยังไง
อ่าไม่มีแคลเซียมเกาะ แคลเซียมมันจะเป็นสีขาวๆขาวแบบขาวมากๆเลย
อ่าขาว
แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่มีแบบว่าเป็น septum ที่เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเป็นเส้นๆอ่าถือว่าอันเนี้ยเป็นถุงน้ำที่
ๆมี อ่ามีเส้นแบ่งกั้นอ่า ดีหรือไม่ดี
นะ ดียังดูดีอยู่ค่ะอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะ
โอเคกลับบ้านได้อ๋อยัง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 ไม่กลับถ้าเกิดสมมติเป็นสีขาวอ่ะถ้าไอ้กำสีดำเนี่ยกลายเป็นสีขาวขึ้นมา
<laughs> อ่า อ่าถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นพวกก้อนเนื้ออย่างเช่นก้อนเนื้อ
อ่า
hemangioma หรือว่าเป็นเป็นก้อนเลือดใช่เป็นกระจุกเลือด
ก้อนเลือด อ่า นะครับก็ดีแล้วครับที่เป็นสีดำนะครับแสดงว่ายังดีอยู่ยังรอดอยู่ถ้ามันไม่เอฟเฟกต์อะไรก็ช่างมันอยู่แต่เนื้อตับเนียนดีนะ
อ่า เป็นสีดำ เนื้อตับเนียนเนื้อตับเนียน
เออมีไขมันไหมจ๊ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปเดี๋ยว
อ่าต่อไปต่อไป
หุยพี่โอ๊ต ไม่มีนะ
มันก็ไม่ควรมีป่ะออกกำลังกายทุกวันเนี่ยนะ
เทียบสีตับกับสีไตแล้วโอเค
อ่าโอเคอยู่
โอเค
ถุงน้ำดีโอเคไหม
ถุงน้ำดีโอเค
โอเค ทุกคนดูไว้นี่คือตัวอย่างสุขภาพดีออกกำลังกายอย่างน้อยห้าวันต่อสัปดาห์พี่หมอออกเจ็ดวันอ่ะนะดังนั้นใครอยู่ทางบ้านนะครับเล่นกีฬาในสุขภาพอย่าแดกเหล้าครับผม
<laughs> ลงอีกนิด
มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่โคตรไม่มั่นใจเลยว่าจะปกติ ต่อมลูกหมาก